ห้า เรื่องที่คุณอาจกำลังพยายามมากจนเกินไป เคยอึดอัดกับความอยากมีอยากได้ของใครบางคนไหม คนที่อยากให้ทุกอย่างเป็นไปตามความต้องการของเขา คนที่สนใจแต่ตัวเอง จนลืมสนใจความรู้สึกของคนรอบข้าง คนที่พยายามมากไปจนคนอื่นหายใจไม่ออก เครียดอยู่ตลอดเวลา ทุกเรื่องต้องลงตัว ต้องเพอร์เฟกต์เสมอ ไม่มีเวลาหยุดพัก คนแบบนี้คนอยู่ด้วยมีแต่ความอึดอัด หดหู่ เหมือนเห็นคนบ้าที่ต้องตึงกับทุกเรื่อง หายใจไม่ทั่วท้อง เวลาใกล้คนแบบนี้ ต้องระวังทุกฝีก้าว ถ้าคุณเป็นคนแบบนี้อยู่ ระวังนะ ไม่แน่คุณอาจกำลังทำร้ายตัวเองและคนรอบข้างอยู่ก็ได้ เราไม่สามารถยัดทุกอย่างลงไปในหัวของเราได้หรอกนะ ทั้งความกดดัน ความคาดหวัง หรือจะความตึงเครียด บางครั้งเราก็ต้องมีการเว้นที่ว่างไว้บ้าง เพื่อการขยับขยายที่ดีขึ้นนะ เอาว่ามาค่ะ จะเล่าให้ฟังว่าคนแบบไหนอาจเข้าข่ายคนที่พยายามมากจนเกินไปได้ค่ะ ข้อหนึ่ง คนที่อยากนำหน้าตลอดเวลา หลายคนพอเห็นหัวข้อนี้อาจคิดไปว่า ถ้าเราไม่พยายามนำหน้า ไม่พยายามหาทางเด่นดังตลอดเวลา แล้วเราจะทันคนอื่นได้อย่างไร แล้วอะไรจะขับเคลื่อนเราได้นอกจากความอยากเล่า ก็ใช่อยู่ ความอยากมีความสำคัญมาก แต่ที่ผ่านมาเราอาจใช้มันมากจนเกินไปหรือเปล่า จนบางครั้งเราอาจไม่รู้ว่าความอยากของเรากำลังขัดขวางการเติบโตของเราเองอยู่ก็ได้ เพราะหากแต่เราพยายามมุ่งไปแต่ข้างหน้าอย่างเดียว โดยปราศจากการหยุดพัก การรอคอย การคิดใคร่ครวญในระหว่างทางแล้วนั้น บางครั้งโอกาสดีๆอาจผ่านไปโดยที่คุณสังเกตมันไม่ทัน การหยุดพักมันเป็นการสร้างที่ว่างในใจ ความคิดและในสมองของเราได้ดีมากทางหนึ่ง ร่างกายเราสามารถทำงานได้อย่างต่อเนื่องก็จริง แต่สภาพความคิดกับจิตใจมันทำงานต่างกัน การทำงานของสองสิ่งนั้นบางครั้งต้องการพื้นที่เพื่อการผ่อนคลาย เพื่อสร้างแรงบันดาลใจใหม่ๆ ความรู้สึกสดชื่นสามารถจุดประกายความคิดดีๆได้อีกมากมาย อย่างเช่น เศรษฐีระดับโลก คุณมาร์ค ซักเคอร์เบิร์ก จาก Facebook ใช้การวิ่งเพื่อการผ่อนคลาย หรือจะคุณสตีฟ จ็อบส์ Apple ที่ใช้การเดินเล่นเป็นการผ่อนคลาย ยามต้องการหาไอเดียใหม่ๆเป็นต้น ดังนั้นต้องปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติบ้าง เหนื่อยก็ต้องพัก เมื่อพยายามมามากแล้ว ก็ต้องปล่อยมันบ้าง รู้จักพักผ่อน รู้จักชาร์จแบตให้ร่างกายบ้าง มันดีต่อตัวคุณเองและงานของคุณด้วยนะ ข้อสอง มีชีวิตไปวันๆ แบบไม่เคยถามคำถามกับตัวเองบ้างเลย บางครั้งเราก็เผลอตัว เอาแต่ทำงานไปวันๆ ทำมันไปแบบไม่ได้คิดอะไร ทำมันไปอย่างนั้นเอง วนมันไปเรื่อยๆแบบว่าปลายเดือนเงินเดือนออก ต้นเดือนเงินเดือนเข้า เหมือนหนูปั่นจักร บางคนก็ไม่ชอบงาน ก็ยังทนทำต่อไปได้เป็นปีๆ ทั้งที่ไม่รู้ว่าจะทนเพื่ออะไร เรื่องหนึ่งที่เราต้องจำเป็นทำมากที่สุด คือการตั้งคำถามดีๆกับตัวเองบ้าง เพื่อสรุปความคิดในแต่ละช่วงเวลาของชีวิต ถามคำถามง่ายๆ อย่างเช่น ชีวิตตอนนี้เป้าหมายที่เคยคิดไว้มันโอเคอยู่ไหม งานที่ทำยังชอบไหม ถ้าไม่ชอบจะทำยังไงดี แบบนี้เป็นต้น จะเป็นคำถามอะไรก็ได้ที่จะช่วยให้คุณเข้าใจตัวเองมากขึ้น บางครั้งการได้คุยกับตัวเองบ้าง คิดถึงเรื่องราวในชีวิต คิดถึงศักยภาพที่มี ความชำนาญที่ถนัด อะไรที่จะช่วยให้ชีวิตดีขึ้นบ้าง มันก็ดีนะ ลองคิดวิเคราะห์ดู แล้วเอามันมาหาทางปรับแก้ ขยับขยายทางเดินของชีวิตดู นี่เป็นเรื่องจำเป็นมากๆเช่นกัน ข้อสาม เป็นตัวเองมากเกินไป บางครั้งความมั่นใจในตัวเองที่มากจนเกินไป มันสามารถสร้างผลเสียมากกว่าผลดีเสียอีก มันอาจทำให้คุณดูเป็นคนก้าวร้าว ไม่เอาใคร ใครติติงตรงไหนแล้ว ต้องได้เถียงกลับ ต้องหาทางแก้ต่างข้างๆคูๆ อะไรก็ได้ให้ได้รับชัยชนะ การฝึกนิสัยแย่ๆในการคิดเองเออเองจนชิน จนติดนิสัยเงียบไม่เป็นเถียงตลอดหนักเข้าก็ขึ้นเสียงตะคอกคนอื่นยามมีอะไรไม่ได้ดังใจ แน่นอน คุณอาจได้รับชัยชนะ เพราะคนอื่นไม่ได้เถียงคืนคุณ หรืออธิบายอะไรใดๆเพิ่มเติม แต่หารู้ไม่ว่าเขาหยุดพูด เพราะความเอือมระอามากกว่า อาจไม่ใช่เพราะคุณทำถูกต้องไปทุกครั้งหรอกนะ การปิดหูตัวเองไว้แล้วเปิดปากกว้างกว่าคนอื่น มันเป็นการใช้ชีวิตที่ไม่ฉลาดเอาเสียเลย ความคิดจากคนรอบๆตัวสามารถเป็นกระจกสะท้อนสิ่งต่างๆได้ดี ต้องเปิดใจรับฟังความคิดเห็นคนอื่นบ้างด้วยถึงจะดี ที่สำคัญถ้าอยากได้ชีวิตที่แวดล้อมไปด้วยคนดี ก็ต้องเป็นคนดีเองด้วย ต้องใส่ใจสิ่งที่พูดสิ่งที่แสดงออกมาให้ดีด้วย อย่าคิดแต่จะเอาชนะจนลืมน้ำใจของการอยู่ร่วมกัน บางครั้งการร่วมแรงร่วมใจกันทำงาน ก็ได้ผลดีกว่ายืนเก่งอยู่คนเดียวในขณะที่คนอื่นยืนเซ็งคุณอยู่ไกลๆก็ได้ ข้อสี่ พยายามเอาความคิดของคุณใส่สมองคนอื่น อย่าจำกัดเสรีภาพทางความคิดของคนรอบข้าง ไม่ว่าจะเป็นสมาชิกในครอบครัว ลูกน้อง หรือจะเป็นเพื่อนร่วมงานเองก็ตาม อย่าทำร้ายคนอื่นด้วยการพยายามเปลี่ยนแปลงความคิดของคนอื่นให้เหมือนความคิดของคุณ หรืออย่าพยายามพูดชี้นำทางใดทางหนึ่ง ควรบอกทางเลือกไม่ใช่ใส่ข้อเสนอแนะจนเกินควร เพราะไม่ว่าคุณจะพยายามแค่ไหน ถ้าเขาไม่ฟัง มันก็เท่านั้น มันจะยิ่งผลักไสเขาให้ไกลออกไปจากสิ่งที่คุณต้องการมากยิ่งขึ้น การคิดการตัดสินใจของใครๆ ทุกๆคนมีความคิดเห็นต่างกันเสมอ มันมักจะมีมุมเขา มุมเราตลอดเวลา สิ่งที่ดีที่สุดคือแชร์ข้อมูลออกมาแล้วตัดสินใจร่วมกัน หาทางออกที่ดีกับทุกฝ่าย น่าจะดีกว่า ข้อ ห้า ไม่รู้ระยะห่างของทุกเรื่อง บางคนก็อยากจะรู้อยากจะเห็นทุกอย่างมากจนเกินไป เพราะอยากได้ชื่อว่ารอบรู้ทุกเรื่อง แต่ก็ลืมนึกไปว่าบางทีมันก็เยอะเกินไป มันไปล้ำเส้นความเป็นส่วนตัวของคนอื่นได้ มันสร้างความอึดอัดให้คนที่ถูกละลาบละล้วงได้ อยากไปถามว่าจบอะไร มาจากจังหวัดไหน หรือเลยเถิดไปถามเรื่องเงินเดือนเท่าไหร่ เรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องส่วนตัวมากๆเลยอย่างบางคนอาจจบไม่ดีมาจากจังหวัดเล็กๆ ไม่อยากบอกใคร หรือเรื่องเงินเดือนนี่ยิ่งแล้วใหญ่เรื่องส่วนตัวแบบที่สุด เรื่องบางเรื่องไม่ควรถาม ถามแล้วเกิดผลดีอะไรขึ้นมา ถามแล้วได้รู้จักกันดีขึ้นมายังไง แค่เอาที่เขาอยากให้คุณรู้ก็พอแล้ว เว้นช่องว่างระยะห่างให้ผู้คนบ้างเถอะ มันน่ารักกว่ากันเยอะเลยและนี่ล่ะ เรื่องที่คุณอาจกำลังพยายามมากจนเกินไป จนทำให้ชีวิตตัวเองและคนรอบข้างรู้สึกอึดอัด ไม่สบายใจ เครียดกันไปหมด ลองปรับมุมคิดสักนิดจะดีกว่า ลองถอยออกมาเสียหน่อย เพิ่มพื้นที่ว่างให้กันและกัน ให้ช่องว่างกับเรื่องบางเรื่อง ไม่แน่นะ คุณอาจเจออะไรอะไรที่น่าประหลาดใจก็ได้ อย่างความคิดดีๆ ความรู้สึกใหม่ๆ มาลองทำดูกันนะคะ ชอบก็กดไลค์ ใช่ก็กดแชร์ แต่ถ้าจะให้รู้ว่าแคร์ก็คอมเมนต์มานะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ